สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับหน่อย FC Music Audio รับและติด ตั้งเครื่องเสียงในและนอกสถานที่ต่างๆ ช่างไฟฟ้าช่าง ไฮเทค อย่างก้าวล้ำอย่างไปตลอดอย่างแน่นอนอนาคต พลังเสียงที่หนักแน่นเร้าใจอย่างแน่นอน นะครับ ผมก็ มาอธิบายนะครับมาอธิบายนะครับผมกล่อง ของคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ ถ้าเรา เอา ซื้อนะครับผม USB หรือเราจะต่อเข้า ในบ้านนะครับ ก็ถามว่าได้ไหมบอกได้เลยว่าต่อได้นะครับ ต่อเข้า 2.1 หรือจะเป็น ลำโพงเครื่องเสียงที่เราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับที่บ้านเราก็เอาอย่างนี้ต่อเข้านะครับ ต่อเสียงนะครับผมภาพก็เข้าจออยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เราก็ต่อเสียง
เพื่อนเอ๋
ต่อเข้าตัวนี้นะครับผม
ย กูมีเรื่องจะปรึกษา
ขาวแดงนะครับ ขาวแดงตัวนี้ก็จอต่อเข้าจอนะครับ
อยู่ว่า แฟนเก่ามาขอคืนดี
ฝั่งนี้ก็จะเป็น จอ
เขาถาม
ที่ จอรุ่นใหม่นะครับผม
กูยังรักเขาไหม
จอรุ่นใหม่นะครับ จอรุ่นใหม่
จำเรื่องของเขาได้ไหม
นะครับ บอกได้เลยว่าเอาไปเปิดใส่เครื่องเสียง
แต่กูเสือกลืมไปหมด
ใหญ่ก็ได้ครับจังสี่ ใส่ได้ครับ
บ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันนาทีแต่กูเลือกคนผิด
เพราะว่าเขามีตัวปีแยกอยู่แล้วนะครับปีแยกเสียง แยก ไว้แล้วนะครับ
เขาทำหัวใจ
ซื้อไม้แพงได้นี่ 500กว่าบาทนะครับ
กู
ซื้อไม้นี่
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขา
ผมไปติดตั้งบ้านลูกค้าก็บ่ถึง 500นะครับ
ก็เลิกกันมา 9 เดือนละเด้กูจำยังบ่ได้
เมื่อกี้ก็พอประมาณนะครับผมพอสมควร นะครับ ตัวของ PSI นะครับ
วันคู่ของกู
ของ PSI ก็ได้กันครับผม
นั้น
เสียบ USB ก็ได้ฟังเพลงก็ได้นะครับผม
แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอก
แล้วก็ ไอ เสียบ USB แล้วก็ต่อเข้าระบบจอภาพแล้วก็
ของ
ฟังเพลงได้นะครับ หรือจะเสียบลองเบิ่งก็ได้ถ้าแม่นบ่ติด
ลายดอกไม้
ก็ต้องเบิ่งจอ โทรทัศน์นะครับจอ
จำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาฮักกันจนว่าสิตายแทนได้
ดำ ไอ้มันมีดำนะครับ ตัวนี้
มึงเชื่อกู
ขาวแดงนะครับ ต่อเสียงตัวนี้ก็จอขอภาพสีเหลือง
เชื่อกูใช่ไหม
ตัวนี้ก็นี่ครับมี USB แบบนี้
รักเขา
เป็นแบบระบบมือถือบลูทูธก็ได้ครับ ต่อเขานี่เลย เชื่อมต่อนี่ เขาในนี่ได้ครับสอง ได้ทุกอย่างนะครับ อยู่ที่เฮาที่คิดได้เอาว่า สมมติว่าระบบบลูทูธแม่นบ่ครับซื้อแบบนี้มาปุ๊บระบบบลูทูธหรือจะเป็นแบบนี้เสียบ USB ได้แล้วก็ ตัวนี้มันนี่เสียบ memory ได้พร้อมนะครับ ตัวนี้ memory มีหลายแบบนะครับ mem ที่เขาใส่มือถือนั่นแหละใส่ในนี้แล้วก็ โหลดเพลงแล้วก็เอามาเสียบใส่นี่นะครับ ได้
แสนเศร้า
ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะ เสียบได้ครับผมกล้องเขานี้จอนะครับได้นะครับแต่แม่นมีคนมีเด้อ อยู่แบบตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตอนพอของทุกคนชาวไทย พ่อหลวงของทุกคนชาวไทยนะครับ ของทุกพระองค์นะครับและพระองค์ที่1ถึง9นะครับผม นี่แหละ นะครับอยู่แบบตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ่แม่นอยากสี่อย่างเดียวสี่มีก็มีเป็นสี่เป็นสี่ก็แฮงดี สี่คู่คือตัวของผมลำโพงเห็นบ่ เสียงกลางสี่แซกสี่แน่ อยากฟังเมื่อไหร่ก็สี่ฟังอยากสี่ฟังตอนไหนก็ได้อยากสี่ร้องเพลงไม่สีชมพูหรือประกวดชิงแชมป์แห่งประเทศไทย นะครับตัวนี้ ต่อได้ครับผมระบบบลูทูธก็ได้นะครับหรือ USB หรือจะเป็นจากเสียบจากกล้องมาใส่นี่จอก็จะขึ้นนะครับ หรือเราจะต่อเชื่อมต่อจากมือถือใส่นี่ได้นะครับ มันมีระบบอันนี้อยู่คล้ายๆระบบบลูทูธ2ระบบระบบบลูทูธกับ Wi-Fi นะครับได้ นะครับ ซัมคอมตัวหนึ่งนี่ ระบบลูกเล่นไลท์ครับลองเวลาเฮา เอาไปใส่ตัวปีแม่นบ่ครับซอใส่ปีปุ๊บมานี้เฮาก็ มาตั้งค่าตั้งระบบจะปรับระบบเสียงได้นะครับ ซัมมือถือ ซัม iPad เครื่องนึงนี่นะครับ เสียงดีนะครับ แต่คุณภาพแต่บอกได้เลยว่าซีดีจะแน่นกว่าตัวนี้มันก็จะประมาณ 50% นะครับ 50-60 นี่แหละนะครับ ระบบเสียง จะ แล้วแต่มักเนาะคือว่าแหละคนเฮามักบ่คือกัน มักสีมักอิหยังมักแม่ยิ่งมักคนงามคนบ่งามคนงาม คนงามมีแฟนขี้ร้ายก็มีหรือว่า คนบ่งามมีแฟนหล่อก็มี คนงามกับคนหล่อมาพ้อกันมันก็ เป็นสิ่งที่ดีเป็นฮักกันตลอดไปนะครับดีคนที่รักเครื่องเสียงนะครับที่ ลองอันนี้ได้เบิ่งได้ครับเด้อลองเบิ่ง นะครับนี่นะครับเสียงกลางผมเอามาเป็นเสียงกลางนี่ขนาดขยายบักไงเลย power <laughs> นะครับบ่ขาดแล้วครับอยู่ที่เฮาตั้งค่าไว้นะครับ เอาบ่ต้องเร่งแฮงนะครับพอดีพอดี เพราะว่าผมต่อแยกไว้แล้วนะครับ นี่ กลางแซกตัวนั้นเบสนะครับข้างล่างสีดำเบส ลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อนะครับ
เสื้อคู่ของเฮา เป็นสีชมพูลายดอก
นะครับถ้าแม่นเฮามีแบบนี้แม่นบ่ครับปีแบบนี้นะครับผมปีแบบนี้เฮาก็ เอาแยกนะครับแยกไปเลยนะครับหรือจะต่อ เบส sub bass แม่นบ่เอามาเข้านี้ก็ได้นะครับ หรือพวกคุณจะเอาแบบนี้ เอาตัวนี้เป็นแซกกลางได้คือกันนะครับ อยู่ตามความพอสมควรเนาะนี่อันคล้ายๆกันเลยนะครับแซกกลาง volume เขาเรียกว่า ตัวปรับนั่นแหละปรับกลางปรับแซก นะครับ ตัวนี้ก็ตัว sub bass นะครับเสียงดีบ่ใช่ย่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็บ่ทันได้เปิดนะครับเปิดเอาปีรถยนต์เปิดอยู่นี่นะครับตอนนี้เอาปีรถยนต์เปิดนะครับ ถ้าแม่น ของรถยนต์กับของบ้านนี่บอกได้เลยว่าเข้ากันแน่นอน อยู่ที่วิธีเฮาต่อนะครับบวกลบคูณหารลองเบิ่งนะครับ ต่อแยกต่ออันให้มันดีบอกยังไงคนเฮาต้องปรับนะครับบ่ปรับ บ่ปรับคุณภาพบ่ปรับอันนี้อีหยังมันก็อยู่จังใดก็อยู่จังซั่นนะครับบ่แม่นเฮาต้องปรับให้มันดีให้มันดีขึ้น ให้คนอื่นเขาจะได้ว่าเออยกย่องว่าโอ้เสียงดีเสียงม่วนเป็นตาฟังเป็นตาเต้นเป็นตาฟ้อนเป็นตา ฟังแล้วแบบคือความฮัก คือความฮักคือผมคือ เสมอนี้แล้วนะครับผมก็มีความฮักอยู่นะครับแฟนผมก็ร้องเพลงนะครับแต่ จักมื้อใดจะได้พ้อกันนะครับงานหลายช่วงนี้นะครับ โอ้ยหลายคนนะครับ แฟนเพลงแฟน FC ทุกคนแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็อยู่ต่างประเทศพร้อมเด้นะครับ คนที่ร้องเพลงไอศครีมแหละนะครับไอศครีมนะครับโอ้แล้วก็เป็นวงพร้อมนะครับคือจะมากหลายคนละเบิ่งละทั้งยุโรปเอเชียตอนนี้ก็ ไทยเฮาเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะครับผม โพสต์ไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็บอกโพสต์บอกเรื่องสิ่งต่างๆนะครับเทคโนโลยีอีหยังต่างๆเขาก็จะ ต่างประเทศเขาก็จะมาซื้อเครื่องเสียงประเทศไทยเฮาเบิดทุกอย่างเลยที่เขามักนะครับตู้แบบเกาหลีอีหยังเขาจะมักคือกันกับประเทศไทยเฮาเบิดเลยตอนนี้ผมกับน้องผมให้เป็น ประเทศไทยเฮาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศชาตินะครับแล้วก็ ตลอดไปนะครับผมอันดับหนึ่งของคนไทยแล้วก็อันดับหนึ่งของ ลูกทุ่งสตริงนะครับผมดีเหมือนดีเจนะครับผม นะครับ เสียงดีบ่ใช่ย่อยครับตัวนี้ผู้ใดมักเด้อครับ ไปหาซื้อได้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับเอาไปขับกลางแซกฮอนโอ้ยดังดีอีหลีบอกเลย ดังจนแสบแก้วหูหมดแล้ว ดีก็ volume นะครับ volume ใส่ volume ถามว่าดีบ่บอกได้เลยว่า no I no ปอมแพมบ่ได้ จังสี่ดีกว่าดังใสดังแน่นดังสะใจ แรงนะครับ แรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเฮ็ดมื้อนี้แหละนะครับฝนตกก็เลยบ่ทันเฮ็ดก็เลยพักก่อนนะครับจะเข้า ว่างเมื่อใดเฮ็ดมื้อนั้นก็ได้หรอกเมื่อใดว่างซุมื้อนะครับ เพื่อเมื่อใดกลับมาเฮ็ดไปซ่อมตามหมู่บ้านตามต่างๆนะครับจะได้ ซ่อมว่างๆนะครับใช้เวลาให้ไปเกิดเป็นประโยชน์นะครับลองเบิ่งเด้อครับคำวิธีที่บอกนะครับมีหลายวิธีเอาต่อของรถยนต์ต่อร่วมกันกับบ้านก็ได้หรือ พวกคุณจะจอรถยนต์ใส่ใน power เลยก็ได้นะครับแล้วแต่มักเนาะคือว่าแหละ นะครับผมเสียงใสเสียงดีแน่นอนนะครับเสียงคือมีความรักคือ มากพ่อแม่แม่พอแล้วก็พี่น้องครอบครัวลูกหลานๆแล้วก็ หมู่นะครับ จังสี่แอบมักคล้ายๆแบบเฮาแอบมักเขาแต่เขา ก็มักเฮาอยู่แต่ก็คือเสียงเพลงนะครับผมเครื่องเสียงด้วยกันคนรักเครื่องเสียงนะครับ คนที่มือใหม่มือสมัครเล่นมือนานมาแล้วนะครับก็ขอกดไลค์กดแชร์บอกโพสต์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผมหน่อย FC Music Radio รับติดตั้งในและนอกสถานที่ต่างๆตามหมู่บ้านตาม งานเลี้ยงหรือจะเป็นงานเวทีงานรถแห่ตอนนี้ก็ประกวดร้องเพลงไมค์สีชมพูได้อันดับหนึ่งของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ได้อันดับหนึ่งหลายเพลงชายหญิงหญิงชาย แล้วก็ TikTok อีกต่างหากแล้วก็เกมออนไลน์นะครับทำหลายอย่างนะครับผม เสียงดีไหมครับ เพราะนะครับผม แจ๋วเลย
บ่ฮู้จัก ความฮัก
ลำโพงหน่อยนะครับเนี่ย ครับเป็นเสียงกลางแซก <laughs> ดังดีกว่าใส่ย่อยครับ เสียงใสนะครับ
หลายใจบ่ฮู้จักพอ
ก็เลยหลายหัก หลายใจบ่ฮู้จักพอ ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็โพสต์ด้วย โพสต์แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ